มีโอกาสได้มาลงเครื่อง SEM นะฮะเป็นเครื่องของ Hitachi นะฮะ SU 3009 นะฮะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการวิเคราะห์ธาตุ EDX ที่เราอยากรู้ว่าโลหะชิ้นนั้นหรือของชิ้นนั้นน่ะ ความจริงคืออะไรอย่างพระธาตุอย่างเงี้ยใช่พระธาตุจริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่โพลิเมอร์พลาสติกนะฮะหรือว่าจะเป็นพวกแร่ต่างๆนะฮะที่อยู่ในพระ นาดูนอยู่ในทุกพระแม้กระทั่ง แร่กายสิทธิ์ที่อยู่ใน พระสมเด็จด้วยก็ใช้ EDX วิเคราะห์ธาตุก็จะรู้ความจริงจะไม่ใช่การคาดเดาแล้วเห็นด้วยตานะฮะส่วนตัวนี้เป็น EBSD นะฮะก็คือจะเป็นตัววิเคราะห์พวกผลึกต่างๆนะฮะก็ ลึกเข้าไปอีกนะฮะ นี่นะครับตัวเซมนะฮะข้างในเป็น สูญญากาศนะครับน้ำหนักเครื่องตัวนี้นะฮะ SU 3009 นะฮะก็ประมาณสัก800กว่ากิโลรวมทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงด้วยก็เรียกว่าตันหนึ่งนะฮะน่าจะได้อยู่ฮะประมาณตัน 1,000 โลนะฮะ อันนี้ก็เป็นช่องที่เอาไว้ใส่ ตัวอย่างชิ้นงานเข้าไป แล้วก็ยังมีแบบใส่ชิ้นงานตัวใหญ่เข้าไปซึ่งมี2ประตูพูดง่ายๆวิธีการทำงานของเรานะครับก็คือเมื่อนำพระ สมเด็จหรือชิ้นงานต่างๆหรือเป็นพระ ชุดเบญจหรือที่เราต้องการทราบนะฮะใส่ลงไปในเครื่องแล้วนะฮะก็จะเป็นการทำการ ยิงอิเล็กตรอนลงไปเพื่อให้เกิดภาพนะฮะ พอเราเห็นภาพเนี่ยเป็นภาพที่ สิ่งที่อยู่เหมือนเข้าไปลึกเข้าไปในเปลือกนะฮะ ถ้าเราใช้พวก กล้องกำลังขยายเนี่ยเราจะเห็นแค่เปลือกนอกแต่พอเราใช้เซมเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าในเนื้อพระเนี่ย มีว่านยานะฮะเราสังเกตได้ว่าเป็นอินทรีย์สารนะฮะเนี่ยเราสังเกตได้นี่คือสิ่งที่อยู่ในเปลือกข้างในกำลังขยายไม่ได้เยอะนะอันนี้ก็ขยายไปแค่ประมาณ500เท่าเองนะฮะเนี่ย500เท่า มันจะมีสเปคบอกหมดทุกอย่างนะฮะก็ เราทำการวิเคราะห์ธาตุอย่างในองค์นี้เราเห็นแล้วว่ามีโลหะนะฮะที่เป็นพวกแร่กายสิทธิ์อยู่หรือเปล่าหรือคืออะไรนะฮะนอกจากว่านยาที่อยู่โดยรอบแล้วก็ยังเห็นว่าเป็นตะกั่ว นะฮะ ก้อนอื่นอาจจะไม่ใช่ตะกั่วก็เป็นได้แต่ตะกั่วชิ้นนี้มีซัลเฟอร์ซัลเฟอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ในตะกั่วทุกวันนี้ไม่มีนะเพราะเขาจะทำการเอาออกเพราะว่ามันจะทำให้ซัลเฟอร์เนี่ยอยู่กับไอ้กำมะถันเนี่ยไปอยู่กับโลหะชนิดไหนก็ทำให้แตกลานนะฮะเขาจะไม่ให้อยู่ แล้วก็จะมีแร่เจือพวกอลูมิเนียมด้วยนะฮะ Al นะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ดูจุดอื่นอีกอันนี้ก็เป็นการทำงานที่ ของกล้องอิเล็กตรอนไมโครสโคปชนิดแบบส่องกลาง ก็คือเนี่ยครับคือเครื่องมือในการที่จะใช้ในการที่จะคลึงนะฮะสามารถที่จะคลึงส่องไปได้ทั่วทุกจุดนะฮะแล้วก็โฟกัสแต่ละจุดพระทั้งองค์เนี่ย สามารถดูได้ทุกจุดเลยนะฮะ แล้วสตัด ใส่ทิศพระนี่สามารถตะแคงได้ด้วยนะ ซ้ายขวาได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นความสามารถของเครื่องแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักกับคำว่า กล้องอิเล็กตรอนนะฮะไมโครสโคปชนิดแบบส่องกราดกันให้เข้าใจเผื่อไปบอกต่อแล้วก็จะไม่ เรียกว่า ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็ทำไมมันเอามาตรวจพระ เครื่องได้อย่างไรแล้วนี่นะครับเราอยู่กับบริษัทที่น่าเชื่อถือนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะมีพวกใบ certificate ไม่ว่าจะเป็นพนักงานแล้วก็ตัวเครื่องมีหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นISO ตัวไหนก็แล้วแต่นะฮะเรียกว่าครบหมดทุกตัวแล้วฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้เครื่องมือนะฮะของผม นะฮะก็ เพื่อต้องการให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกับเทคโนโลยีที่มันมีอยู่จริงๆมันมีมานานแล้วแต่เครื่องมือชนิดนี้เขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ให้มากดียิ่งขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเราอย่าย่ำอยู่กับที่เราต้องมีการบูรณาการแล้วก็พัฒนาการเล่นวัตถุโบราณนะฮะเราพระเครื่องที่เรามาตรวจเนี่ยเกินกว่า100 ปีแล้วเขาเรียกวัตถุโบราณแล้วเพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจว่าพระเก๊การทำพิมพ์ทรงทำได้แต่ ในเรื่องของ พวกธาตุพวกความจริงเนื้อความเก่าทำไม่ได้จริงๆครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเทคโนโลยีเซมครับ